สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ ในเกม Craft The World นะครับ ก็เป็นเกมสร้างโลกนะครับ <laughs> สร้างโลก ก็คือเป็นเกม คล้ายๆอะไร คล้ายๆ Terraria นะครับ คล้ายๆ Minecraft อะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือเป็นเกมแนว 2D นะครับ คือเห็นแค่ 2 มิตินะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นภาพแบบค่อนข้างสวยงามนะครับ โอเค กดตรงไหนดีเนี่ย คือผมก็ แอบเล่นมาแล้วนิดหน่อยนะครับ คือเคยเล่นไม่ใช่แอบเล่น เคยเล่นมาแล้วนะครับ ไหนล่ะ New Champion นะครับ ก็คือโลกใบแรกเนี่ย ถ้าเราผ่านโลกใบแรกไปได้ปุ๊บ เราก็จะไปอยู่ในโลกใบที่2นะครับ แล้วก็โลกใบที่3ตามลำดับนะครับ ผมเคยเล่นถึงแค่โลกใบที่2นะฮะ เพราะว่า โลก2เนี่ยแม่งโคตรยากครับ แม่งโคตรยาก โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า ครับ ก็จะเป็นเกมไม่ต้องสอน ไม่อยากรู้ อาจจะเป็นเกม คนแคะโง่ๆนะครับ คนแคะโง่ๆ สามารถกดเร่งความเร็วได้โดยการกด F2 F3 นะครับ ไหนวะ อ๋อ นี่มันจะขึ้นตรงนี้เนาะ ภาคก่อนๆมันจะขึ้นข้างล่างนะครับ ก็จะเก็บของ เร็วสิ เจ้าคนแคะโง่ คือเราสามารถควบคุมคนแคะได้โดยการคลิกที่ตัวมันครับ แล้วก็กดที่ Control นะครับ ถ้าเกิดมันมีหลายตัวเนี่ย ก็คลิกปุ๊บ มันจะมีคำขึ้นว่า select dewarp นะครับ สมมติกด Control ปุ๊บ เราสามารถกด WASD เนี่ย Control มันได้เลยนะครับ Control ให้มันไปทำอะไรก็ได้นะฮะ นะครับ โอเค ถ้ายกเลิกก็กดตรงนี้ มันก็จะทำงานตามคำสั่งของเรานะฮะ ซึ่งก็ใช้ได้อยู่นะครับ เมื่อไรคนแคะออกมาอีกตัวเนี่ย แล้วก็เราสามารถคราฟของได้นะครับ วิธีการคราฟของคือตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าเราคราฟอะไรได้เยอะแยะแค่ไหนนะครับ ให้กดดูที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยครับ เทคโนโลยีทีนะครับ ก็คือมันจะบอกว่า เนี่ยเราต้องทำ basic tool ให้มันเต็ม 100% ก่อนนะครับ ถึงจะข้ามไปที่นี่ได้นะครับ อะไรเนี่ย basic furniture นะฮะ แล้วก็ นั่นแหละนะครับ คือมันเนี่ยต้องทำให้มันเต็มแล้วก็จะปลดล็อกตามลูกศรนะครับ ไปหลังๆก็จะมีการนี่ต้องทำอันนี้ถึงจะปลดล็อกอันนี้กับอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำไปให้มันถึงแบบขั้นสูงสุดนะครับ ถามว่าไม่ต้องถึงขั้นสูงสุดตรงนี้ได้ไหม ผมบอกจากประสบการณ์การเล่นที่แบบเคยผ่านโลกมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ครับ ต้องถึงฮะ เพราะว่า การที่จะไปคิวบอสเนี่ย เราต้องคิวบอสถึง5ครั้งนะครับ 5 ตัวนะครับ ซึ่งอาจจะมีบอสหลายตัวก็ได้ ครั้งหนึ่งอาจจะมีบอสหลายตัวก็ได้ ซึ่งได้ชุดเกราะแบบระดับชุดเกราะทองธรรมดาเนี่ย ไม่สามารถชนะได้นะฮะ นั่นแหละนะครับ มันนรกแตกมากฮะ นรกแตกแบบฝุดๆเบย เดี๋ยวผมครับ อุปกรณ์ให้อีลุงนี่สามารถ หินยังไม่มีเนาะ หินยังไม่มีนะครับ โอเค ยังไม่ต้องคราฟอะไรเดี๋ยวรอแมงเกิดมาอีกตัวหนึ่งก่อน ทุบไม่เสร็จแล้วเวลจะได้ขึ้น เอ๊ะ ได้2 EXP ช้านะครับ ผมคูณ2เลยแล้วกัน ขุด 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 แล้วรีบเอาหินมา ทำขวานให้ เร็ว เก็บ เยี่ยม น่าทำขวานได้ละ อ้าว หินมีก้อนเดียว โธ่เอ้ย เก็บของมา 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 เนี่ยครับ ถ้าเกิดบล็อกมันสูงเกิน2บล็อกมันจะปีนแล้วตกนะฮะ ถ้า2บล็อกเนี่ยมันก็ตกแล้ว แต่ว่าเสียเลือดไม่เยอะนะครับ แต่ถามว่ามันปีนได้ไหม มันก็ปีนได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะฮะ เก็บหินมา เยี่ยม เอาหินไปเก็บ เอา หินไปเก็บเร็ว นั่นแหละ เดี๋ยวทำอันนี้ให้ นายจะได้ขุดหินแบบเร็วๆหน่อยนะครับ เวลขึ้น ขอบคุณ ได้คนแค่มาเพิ่ม1คนนะฮะ ไอ้บ้านนี้ไปตัดไม้เลย ไอ้นี่มาขุดหิน อุ๊ย มีนกด้วย นกปุ๊กปูปุ๊กปูปุ๊กปู วิธีการสั่งให้คนแคะทำอะไรก็คือคลิกซ้ายใส่มันนะครับ ในกรณีที่มันมีอะไรยืนซ้อนอยู่นะครับ อย่างเช่น หลังๆเนี่ยมันจะมีฝนตกแล้วมันจะมีน้ำซ้อนอยู่นะครับ ให้ใช้วิธีการคลิกขวานะครับ มันจะเป็นการแบบ เลือกอัตโนมัติว่าให้ทำอะไรนะครับ <coughs> ก็คือแบบมันจะเลือกตัดต้นไม้ก่อนนะ ลำดับความสำคัญมันคือมันจะตัดต้นไม้หรือขุดหินก่อนที่จะเก็บน้ำอะไรเงี้ยนะ หรือมันจะ คลิก ขุดของขุดดินขุดกำแพงก่อนที่จะ คลิกที่ไอ้พวกตัวคนแคะนะครับ ลำดับความสำคัญ โอ้ย นี่ครับ ถ้าคลิกขวาแบบ รวดปึ๊บแบบนี้มันก็จะขุดแบบรัวๆนะฮะ เดี๋ยวขอปรับที่ดินตรงนี้หน่อยนะครับเนี่ยครับอย่างเนี้ยถ้าเกิดผมคลิกซ้ายเนี่ยมันจะไปติด อ้าวติดสิเนี่ยมันจะติดคนแคะนะครับ ก็ใช้วิธีการคลิกขวาครับมันจะทะลุคนแคะแล้วก็ไปขุดดินเลย เร็วครับเร็วขุดให้ไวครับขุดให้ไว มืดแล้วคืนแรกน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับถ้ามีก็คงเป็นมอน 2-3 ตัวนะครับไม่มีอะไรมากFishing book Fisher book ก็คือไอ้พวกหนังสือพวกนี้เอาไว้บวก skill ให้ไอ้พวกนี้มันทำงานได้เจ๋งขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็น skill ต่อสู้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ จะแบ่งหน้าที่กันแต่มันก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับก็อุ๊ยอะไรไก่ ก็คือว่าสมมุติคนที่มีเอ้าต้นไม้ไม่งอกเยอะจังวะ คนที่มี skill ตกปลาสูงนะครับเวลาเราสั่งให้มันไปตกคลิกสั่งให้มันตกปลาเนี่ยมันก็จะเลือกตัวละครที่มันมี skill ตกปลาสูงมานะครับเวลาเลือกให้ไปตัดไม้คนที่มี skill ตัดไม้สูงมันก็จะมาตัดนะครับ แต่บางครั้งไอ้คนที่มันตัดไม้อยู่มันก็ทำอย่างอื่นอยู่ไง เวลาเราสั่งตกปลาปุ๊บไอ้คนที่มันตกปลามันกำลังแบบ craft ของอยู่หรือกำลัง ขนของอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทำนะครับคนอื่นมันก็จะมาทำแทนอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เป็นแค่แบบคนแคระหน้าโง่นะครับ ผีมา ผีนี่ไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายนะครับมันจะมาแจกของนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีผีมามีผีมา อันนี้ผีของจริงนะครับ มาละ2ตัวด้วยขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ ช่างมันมันขึ้นไม่ได้ก็ช่างมันอย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวผมคราฟที่ขุดให้ไอตัวพวกนี้หน่อยเดี๋ยวที่ขุด วิธีการเติมเวลาคราฟของแบบเวลามันใช้ของเยอะๆนะครับให้เอาของ คือเวลา double click เนี่ยของมันจะกระจายไปแค่รอบด้านนะครับอย่างทีนี้ double click ที่ไม้ปุ๊บมันก็จะกระจายไปตรงนี้นะฮะ1อันแล้วก็ขวาน1อันนะครับ ถูกต้องนึกว่าจะกดผิดซะละ เอาขวานให้หนูนี้ นะฮะแล้วก็เอาที่ขุดดินให้หนูนี้ เอาเร็วๆรีบขุด ปักปัก ถ้าเกิดปล่อยให้เช้าพวกนี้มันก็จะแบบหายไปเองนะครับโดนแดดเผาหายไปเองแต่ว่าถ้าเราอยากไปเก็บเอ้า ต้นไม้มันนี่ขยันงอกเนาะด้านนี้มีปีศาจมาไหมไม่มีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น warp นะครับเราสามารถใช้ warp ได้นี่ฮะ Portal Spell เนี่ยครับแล้วก็ใช้ mana ตรงนี้นะครับ mana ตรงนี้ คือเปิดประตู warp เนี่ยให้มันแบบให้มันไม่ต้องเดินไกลนะฮะ Under attack ไม่หายหมดละ เดี๋ยวผมจะต้องทำบ้านตรงนี้นะครับ ครอบตรงนี้เลย <coughs> มันก็มีหลายวิธีนะครับ แล้วแต่คนจะใช้นะ บางคนก็ใช้แบบบ้านใต้ดินนะฮะ บางคนก็เป็นบ้านลอยฟ้าอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่จะทำนะครับ แล้วแต่จะสรรสร้าง อยากได้แบบไหนก็เอาเลยนะฮะ ขุดลงไปหน่อย เร็วสิเจ้าหนู โอ้โห ขุดช้านะเนี่ย ทำไมเพื่อนหนูมันไม่ออกมาสักทีเนี่ย รู้สึกเวลช้าเหลือเกิน ไป ขุด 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 เร็ว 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 เดี๋ยวครับ ขวานให้ อีหนูอีกตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ครับ อาวุธ ให้กับทั้งสองตัวนะครับ ปั๊บ ปั๊บ งอกออกมาแล้วอีกตัวหนึ่ง แวบเนี่ยเต็ม 100% ปุ๊บ มันก็จะเคลื่อนที่ไปตามลูกศรนะครับ อันนี้ก็คือเบสิกเนาะ ทอชนะครับ ใช้หินจุกู้นะครับ กับไม้นะครับ แล้วก็ดูแถบตรงนี้นะฮะ ว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่นะครับ ครับให้เต็มเลยครับ เพราะว่าทอชนี่ใช้ค่อนข้างเยอะ เยี่ยม แล้วก็ปลดล็อกเหล็กกับตะปู แต่เราต้องไปหาเหล็กข้างในอยู่ มันอยู่เขาอยู่ข้างใต้ดินนะครับ ต้องไปหา ซึ่งค่อนข้างหายากอยู่ เพราะงั้นเราก็คราฟบันไดมาเลย บันไดนี้ก็ คราฟให้เต็มเลยครับ แล้วก็จะปลดล็อกชุดเกราะนะครับ ซึ่งชุดเกราะพวกนี้ก็ต้องใช้เชือกนะฮะ จะต้องไปจัดการแกะเพื่อเอาขนแกะมาทำเชือกนะครับ พวกนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้บ้านก็ยังไม่อยากสร้างให้พวกนี้นะครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวตะกี้ได้อะไรแล้วมั่งนะ รีบเกิดมาไอ้คนแคะโง่ นะครับ เดี๋ยวคนแรกปุ๊บ ของครบนะฮะ คนที่สอง ของครบนะครับ เดี๋ยวมันยังเกิดมาไม่ครบ เดี๋ยวผมคราฟไปรอเลยแล้วกัน ครบยัง เกิดมาครบ4คนละ เดี๋ยวไม้มันยังไม่พอนะครับ ต้องไปขุดไม้หน่อย เร็ว หนังสือตกปลาอีกแล้ว อยากได้แบบ archer หรือไม่ก็ warrior เงี้ยนะครับ ไม่มี warrior ดิ swordsman นะฮะ มา ตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป่ากัน ไม่ต้องปลูกคืนนะครับ เกมนี้ไม่ต้องปลูกต้นไม้คืน คือตรงไหนมีดินต้นไม้มันก็จะงอกขึ้นมาเองนะครับ ยกเว้นว่าเป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวมันก็จะไม่งอก ครับ นี่ฮะ อันนี้ใช้แค่ไม้กับใบไม้นะครับ แต่เดี๋ยวไว้ก่อนผมคราฟอาวุธให้พวกนี้ก่อนดีกว่า 2อัน พี่ติดขวานให้หนูจะได้ตัดต้นไม้เร็วๆนะจ๊ะ หนูจ๋า หนูรีบๆตัดไม้มาให้พี่ได้ใช้งานหน่อยนะจ๊ะ แมงพวกนี้เราต้องฆ่านะครับ เวลาไปฟันต้นไม้เนี่ยมันจะมีแมงร่วงพวกนี้ร่วงลงมานะครับ แล้วก็จัดการสังหารมันซะ เร็วๆ เปิด portal ให้มันตรงนี้เลยครับ เข้าวาร์ปมา ก็ปีนขึ้นไปตัดไม้สิ อย่ามันยืน อ๋อ มันเก็บของอยู่ครับ มันเก็บของอยู่ ขุดออกซะ บอกว่ามันต้องการเครื่องมือนะครับ มันก็ถือขวานอยู่ไง อีผาย เก็บของแล้วก็ลงมา ไปตัดไม้ ปับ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  เร็ว เติมเวลาหน่อย แล้วก็มาตัดตรงนี้ ยังจะต้องการอะไรอีก เรื่องมากนักใช่ไหม เรื่องมากนักใช่ไหม ครับให้มันหน่อยครับ 1 2 เยี่ยม 1 2 ติดอาวุธให้แล้วอย่าบ่นอีกนะ อุปกรณ์ครบเลย เอาไป ครบแล้ว ไป รีบๆทำซะ พูดมากจริง ครับ น่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวเขาก็เดินเก็บของ เก็บของ แล้วเวลาตรงวาร์ปตรงนี้ก็หมดพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างนะครับ ไปขุดเหล็กนะฮะ ขุดเหล็ก ซึ่งทางที่ผมจะลงก็คือจะต้องเป็นตรงนี้นะครับ เพราะว่า หินมีความสำคัญนะครับ หินมีความสำคัญ เพราะงั้นผมจะขุดหินออกทั้งหมด มืดแล้ว เดี๋ยวจะมีมอนมาอีกแล้ว มีมอนมาก็ไม่มีอะไรขวางกั้นมาแล้วนะครับ ก็จะโดนมันเต็มๆนะฮะ โดนมันบุกบ้านนะครับ ขุดหินมาให้หมดครับ หินมีประโยชน์ฮะ ให้ไวเลยหนู เร็ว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  ถ้าถามว่าท็อตนี้ทำไมไม่วางท็อตให้มันสว่างนะครับ ท็อตเนี่ยจะต้องใช้กำแพงนะครับ จะต้องมีกำแพงถึงจะวางท็อตได้นะฮะ ก็กำแพงก็คือแบบเนี้ยครับ คือขุดออกไปชั้นหนึ่งแล้วมันจะเหลือกำแพงแบบเนี้ยเนาะ นะจ๊ะ หนูหนู ก็เดี๋ยวค่อยสร้างกำแพงนะฮะได้อะไรมาเอา Hunter Book นะครับ จะทำให้แบบสามารถล่าสัตว์นะครับตีพวกหมูป่าตี อะไรพวกนี้ได้แรงขึ้นนะอุ้ยมีแมงมาละเดี๋ยวให้มันเดินถึงบ้านเราก่อน มันจะขึ้นไม่ได้นะครับมันจะต้องต่อโล่กัน ตีมันดิ ตีมันดิครับ ตีมันดิครับ หวดมันดิครับ เยี่ยมนั่นแหละ ตีมันดิครับฆ่าแม่งดิฮะ ฆ่าตัวนี้ก่อนดิครับ คือคนแคระพวกนี้มันค่อนข้าง control ยากนะครับ control ลำบากลำบากนะฮะ เขาก็เป็นคนแคระโอ้เยี่ยมเก็บมา คือผีเนี่ยมันจะเอาของมาให้เราเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นของแปลกๆของอะไรก็ช่างนะครับแต่มันก็ให้ของนะฮะ แต่คนแคระเราเนี่ยมันชอบกลัวผีนะครับมันก็เลย พยายามจะฆ่าผีทุกครั้งที่เจอหน้านะครับ นี่ครับเจออันนี้จริงๆอันนี้ก็ดีกว่านะมันลงง่ายกว่าแต่ผมอยากจะไปเอาอันนี้นะฮะ พูดแต่อันนี้เอางง นี่ครับอุ้ย ก็คือจะลงมาขุด เหล็กนะครับขุดเหล็ก ขุดไอรอนนะฮะ นี่ครับหลังจากชั้นนี้ลงมาเนี่ยมันจะเป็นกำแพงอัตโนมัตินะครับก็คือมันจะเป็นกำแพงดำๆแบบเนี้ยตั้งแต่ชั้นนี้เป็นต้นมาลงมาข้างล่างนะครับ มันก็คือเราสามารถปักท็อตลงได้เลย ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ น้ำล้นขุดตรงนี้ด้วยอะ ขุด ก็คือคนแคระจะไม่สามารถทำงานได้ถ้าอยู่ในน้ำนะ ทำงานไม่ได้นะครับ ขุดตรงนี้ไม่ได้เหรอขุดได้ดิ เยี่ยมแล้วขุดตรงนี้ เยี่ยมแล้วขุดตรงนี้ตรงนี้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม คือคนแคระมันสามารถไต่กำแพงได้เลยนะครับแต่ว่าต้อง คือทำบันไดให้มันไต่ก็จะดีกว่านะมันจะได้ไม่ตกลงไปข้างล่างเนาะ คือมันตกข้างล่างได้อะ ยื่นทำไมเนี่ย เป็นงี้แหละครับมันชอบอู้งานนะครับบางคนกดสั่งเดี๋ยวก็ทำมั่งเดี๋ยวไม่ทำมั่งนะฮะ มาอีกตัวละ เร็ว ผมดูที่ใครยังไม่มีอุปกรณ์ไม่ครบทำไมยังมีคนใช้ของกากๆอยู่ คนเดียว เองจะใช้ของกากทำไมหนู นี่เดี๋ยวพี่จะคราฟของเจ๋งให้หนูไว้ใช้นะจ๊ะ ขึ้นไป ขึ้นไป มาติดตั้ง ใส่อาวุธใส่ pickaxe ใส่ axe นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีเลยเนาะ ยืนอะไรกันวะ ลงมานี่อ่ะเอาท็อตมาจุดตรงนี้ เร็ว อันนี้คือถ่านนะครับดำๆนี่คือถ่านอันนี้คือเหล็กนะฮะ ขุดกับขุดขุดขุดเร็ว มันรู้สึกไม่สามัคคีกันเลยอ่ะเดี๋ยวเอาดินมาไว้ตรงนี้หน่อย สามารถเอาใช้ดินไว้ต่อทางเดินได้นะครับ ขุดไปเร็ว ขุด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  ขุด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 จะกากบาททำไมล่ะขุด เอาหินมาวางเราไปขุดตรงนี้ คนแคะถ้าเกิดสั่งให้มันขุดเองเนี่ยมันจะสามารถขุดในความสูงหรือห่างจากตัวมันได้แค่2ช่องนะครับ2บล็อกเนี่ย2บล็อก แต่ว่าถ้าเกิดเราควบคุมเรา control เองเนี่ยจะได้3บล็อกนะฮะ เร็วขุดอ้อเจอแมงข้างล่างเดี๋ยวค่อยไปจัดการนะเดี๋ยวค่อยไปจัดการ อ๋อตรงนี้มีปัญหาอยู่ ขุดดินตรงนี้ออกหน่อย ให้ไวเลยเร็วๆสิ นี่ขนาดความเร็วคูณ2นะเนี่ย พวกนายทำงานได้ช้าเหลือเกินน่ะ Miner Book นะครับเอาไว้สำหรับ ใส่ปุ๊บแล้วคนแคระพวกนี้ก็จะขุดเหมืองได้แบบรวดเร็วทันใจ ทันใจไปโจอันนี้คือของอันตรายนะครับถ้าเกิดเข้าใกล้ปุ๊บมันจะกลายเป็นแมงนะฮะ จะกลายเป็นหนอน แล้วก็หนอนนี้จะมาตีเราได้แต่ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยสู้มัน สู้มันฆ่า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 มันนี่ แล้วของก็ drop นะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ขุดไปเลย ขุดไปไฟกันมันเลย มืดอีกแล้วมืดกระจุด มืดกระจุด อย่ารอช้าครับ อะไรแมงจะมาเหรอไม่ต้องสนใจ โอ้ผมมีประตู portal นี่ผมลืม ขุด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  แล้วขุดตรงนี้ให้น้ำมันไหลไปโน่น ขุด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 ออกให้หมด แล้วก็ไฟเลยไฟมัน ไฟมันไฟมัน ไฟมันนี่ครับ ไฟมันนี่ฮะไฟมัน แล้วขุดตรงนี้ เดี๋ยวไอเนี่ยมันจะพยายามขุดช่องออกมานะครับ คือมันเป็นอันตรายตรงไหนอันตรายตรงที่ว่ามันจะทำลายแร่ของเรานะฮะก็คือ <coughs> แร่อันมีค่าของเราเนี่ยจะถูกมันขุดทิ้งเนี่ยแบบเนี้ยมันจะขุดแล้วมันจะหายไปเลยนะครับมันจะไม่ได้อะไรนะ อะไรครับ สู้ไปคนเดียวก็สู้ได้ ซอมบี้กากๆนะครับ จัดการมันเรียบร้อยครับแค่นี้แหละ เป็นอันตรายต่อแร่นะครับแต่ว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อเรานะฮะ ก็ขุดต่อไปนะครับขุดต่อไป เดี๋ยวผมคราฟอะไรสักหน่อยดีกว่า คราฟหม้อนะครับหม้อใช้เหล็กนะฮะ อ่ะวิธีการแบบดูของคราฟง่ายๆก็คือกดตรงนี้นะครับเราอยากได้อะไรสมมติอยากได้หม้อนะกดตรงหม้อปุ๊บ ขึ้นมาแบบนี้เอ้ยเป็นเหล็กนะครับแล้วก็คลิกตรงเหล็กเลยปุ๊บมันก็จะตัดไปที่หน้าเหล็กนะครับแล้วก็มาวางตรงกลางแล้วก็ double click นะครับก็ได้ละ หม้อหนึ่งอัน นะ อันไหนล่ะนี่ครับ กุญแจนะครับเอาไว้สร้าง chest นะฮะหนึ่งอัน แล้วก็ตะปูนะครับตะปูนี่ก็ ใช้ได้หลายอย่างอยู่นะครับ เอากุญแจสักอันแล้วกัน กุญแจนี้ไว้คาประตูก็ได้นะครับ ติ้งเยี่ยมปลดล็อกอะไรมา ผนังกับหลังคานะครับผนังกำแพงครับ wooden wall นะครับแล้วก็ roof leaf นะครับคือหลังคาใบไม้แล้วก็ประตูนะฮะ วิธีทำประตูก็อย่างนี้นะฮะ คลิกที่ไม้นะครับเดี๋ยวคลิกปุ๊บเห็นไหมครับมันจะปุ๊บเต็มเลยนะครับสร้างประตูขึ้นมา2บานแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประตูนะครับเนี่ย wooden hatch เนี่ย hatch อะไรสักอย่างนะครับ มันคือประตูที่แบบอยู่ใต้ดินนะครับนึกออกไหม คือประตูที่มันเอาไว้ลงใต้ดินน่ะไว้ลงใต้ดินน่ะมันไม่ใช่ประตูที่ทำให้สามารถทำให้บ้านทำงานได้อะเนาะ จะต้องไปตัดไม้เป็นการใหญ่นะเพื่อมาสร้างกำแพงแต่ว่าตอนนี้ขอขุดหินก่อน โหผมจะขุดไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดยั้งเลยเนี่ยเดี๋ยวกอบลินมาวันที่เท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้ละ กอบลินมันจะมาวันไหนก็ไม่รู้นะครับ ขุดเร็วขุดออกให้หมด อีหนูข้าเชื่อมั่นในตัวพวกเจ้า พวกเจ้าช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แค่นี้ก็สู้ไหว 2-3 คนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสร้างบ้านให้แล้วก็ได้สร้างที่นอนแล้วก็ได้ฟื้นเลือดแล้วพวกเองเจ๋งอยู่แล้วคนแคะ พวกเองมันบาบาเรียน ครับสำหรับ part ที่1ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์นะครับใครคิดว่าใช่ก็กดแชร์นะครับใครจะติดตามผมต่อแน่ๆเนี่ยก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับแล้วก็ คอมเมนต์เล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับจะได้ มาทำคลิปสนุกๆหาเกมสนุกๆมาเล่นให้ดูกันอีกนะฮะ นะครับก็ สำหรับ part นี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกัน part หน้านะครับ ก็เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอให้มีความสุขไปกับเกมนะครับ ก็วันนี้ก็พบกันแค่นี้นะครับ bye จ้า สวัสดีครับ